จังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ปกครอง ชาวบ้านร่วมใจสร้างแนวกันไฟป่าชุมชน ผู้ใดฝ่าฝืนเผามีโทษหนัก เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่อต.2 นาลับแลง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอลับแล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนหมู่ที่ 6 ตำบลชัยชุมพล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมใจกันสร้างแนวกันไฟบริเวณป่าชุมชนของบ้านซำป่าหวาย ซึ่งเป็นป่าแหล่งทำมาหากินของคนในหมู่บ้านดังกล่าว โดยรวมพื้นที่โดยประมาณ 2,000 ไร่ ซึ่งจะดำเนินการไปเรื่อยๆ เนื่องจากถึงฤดูแล้งของทุกปีมักมีไฟป่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ป้องกันการเกิดปัญหากลุ่มหมอกควัน PM 2.5 ทั้งนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านได้แนะนำลูกบ้านที่เข้าไปหาของป่า หรือผู้ที่มีสวนใกล้ป่าห้ามจุดไฟบนเขาหรือในพื้นที่ของตนเองอย่างเด็ดขาด ซึ่งผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิด จะถูกดำเนินคดีอาญาตามประกาศของจังหวัดอุตรดิตถ์ งดเว้นการเผาโดยเด็ดขาด เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 หลังจากประกาศของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ออกมาในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนั้น ห้ามเผาทุกชนิดหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีผลทันทีมาตรการมีทั้งขอความร่วมมือจากประชาชนไม่เผาในพื้นที่ของตนเอง พื้นที่การเกษตร พื้นที่ใกล้แนวป่าสงวน ป่าชุมชน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ผู้ใดฝ่าฝืน เริ่มตั้งแต่ยาเบาเพราะสร้างความเดือดร้อนรำคาญด้านมลพิษตามพรบสาธารณสุข จะมีโทษปรับ ส่วนยาแรงก็เป็นไปตามที่จังหวัดหรือรัฐบาลได้ประกาศไว้ ดำเนินการตามกฎหมายอาญาตามมาตรา 220 จำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 14,000 บาท หากจุดไฟในที่โล่งพื้นที่การเกษตรหรือพื้นที่ติดกับป่าทุกชนิดทำให้ไฟลุกลาม ก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด ฝ่าฝืนมีโทษหนักถึงจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 20 ปี ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 2 ล้านบาท และให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละพื้นที่สืบสวนสอบสวน หาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ โอฬารคำเพ็ง ภาพข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์ PP News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 0983894577 0993496888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม